ชาวโลกก็จะอยู่ได้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ตรงกันข้าม ทะเลน้ำตาทะเลเลือด อายุวันโนสุขังพลังเอามาจากไหน สวัสดีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณหนูคุณพี่คุณน้องมาจากไหนก็มาจากอายุวันโนสุขังพลังของพระใช่ไหม ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาจากไหนก็มาจากพระพุทธศาสนาญาตะปริญญากำหนดรู้ด้วยการรู้ตีรณะปริญญากำหนดรู้ด้วยการพิจารณาปหานปริญญากำหนดรู้ด้วยการละเสียนั่นนั่นนั่น
ไม่ แมว ไปไป หยอกอะไรกันเนี่ย
ผู้ใดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ผู้นั้น สิ้นลมปราณแล้วไม่มนุษย์ก็สวรรค์ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ตรงกันข้าม คำสอนพระพุทธศาสนาเบื้องต้น สอนให้เลื่อมใสพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันทรงอยู่ที่ดวงใจไม่ได้ทรงอยู่ที่อื่น สอนมาให้ล่วงละเมิดศีลห้า สอนมาให้ล่วงละเมิดอบายมุข
ไปแล้ว
ทุกประเภท
<laughs> ต่อย
เลขผาบัตรเบอร์
<laughs> หยอกกัน ไปแล้ว
ส่งเสริมอบายมุขกับส่งสูงส่งเสริมให้คนปีนเกลียวพระพุทธศาส